ทุกคนเราอยู่ที่ไปรษณีย์ตรงนี้ถนนไปรษณีย์เนาะเลี้ยวซ้ายไปเป็นศาลหลักเมืองแล้วก็พระพุทธนิรโรคันตรายตลาดกองต้าอยู่ตรงนี้ฮะที่มอเตอร์ไซค์ออกมาเนี่ยฮะมอเตอร์ไซค์ขวามือสีแดงๆอ่ะนะฮะแต่จะเป็นเสาร์อาทิตย์อย่างที่บอกนะมาผิดวันก็จะเงียบหน่อยนะฮะเพราะว่าเขาจะคึกคักเฉพาะเสาร์อาทิตย์ตลาดกองต้าเลิศมาก นะครับกำลังหาโอบังฮะ อีกสามร้อยเมตรยังอยู่ตรงไหนวะ ฉันจะเลี้ยวทางไหนสามเลี้ยวขวาลงกองต้าแน่เลยไป นี่ลงกองต้าตรงนี้เป็นถนนอะไรอะ ถนนหน้าไปรษณีย์เนาะอ่ะไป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  อ่ะสามร้อยเมตรมาดูกันว่าอยู่ตรงไหนทุกคน นี่ฮะ ลุ้นกันนะฮะ ลุ้นกันลุ้นกัน สามร้อยเมตร สามร้อยเมตร บรรยากาศจะสวยนะตอนเย็นๆค่ำๆนะครับ บ้านนี้สวยจังเลย เนี่ยฮะ แม่น้ำวงแม่น้ำวังสะพานรัศดาก็อยู่ไม่ไกลทุกคน ตลาดกองต้าทั้งนั้นเลยเนี่ยบรรยากาศตอนขายของจะสวยเปิดแสงไฟกันระยิบระยับ ไหนอะโอบัง โอบังของฉัน โอบังของฉันอยู่ไหนอะ เดี๋ยวกันนะ โอบังโอบัง นี่สะพานรัศดาเนี่ยเจอเห็นไหมเลี้ยวปั๊บไม่ไกลจากไปรษณีย์ก็เจอแล้วเนี่ยถนนรัศดาเออสะพานรัศดา หาโอบังให้เจอก่อนทุกคน หลงก็ไม่เป็นไรได้เห็นบรรยากาศกองต้าตอนที่ไม่มีแม่ค้ามาขายของนี่เห็นหรือยังฮะสะพานรัศดา โอบังอยู่ไหนจ้า วานบอก ทำไมดูเหมือนจะยางแบนๆวะ ต้องหาร้านซ่อมจักรยานยากนะดูหาไม่ได้หาได้ง่ายๆนะจ๊ะ นี่ไงสะพานรัศดาอยู่ซ้ายมือทุกคน เขาบอกอยู่ถนนทิพวรรณนะ แล้วทิพวรรณอยู่ตรงไหนจ๊ะ นี่สะพาน ได้ถ่ายสะพานให้ดูซะเลย อ่าสวยงาม อยู่ไหนจ๊ะนี่ไงวัดคตึกเชียงมั่นนะเห็นไหมลงไปก็เจอเลย อ่ะเราวนกลับมากองต้าต่อ หาให้เจอ เขาจะรู้ไหมเราหลง หลงรักหรือว่าหลงทาง หาให้เจอก่อนไม่ไม่ข้ามสะพานรัศดาหรอก เพราะเดี๋ยวจะไปฝั่งโน้นก็จะยิ่งหลงไปใหญ่มันจะข้ามแม่น้ำวังนะทุกคน ถ่ายไปมือหนึ่งปั่นจักรยานไปทุกคน นะครับ ว้ายทุกคน เขาบอกว่าอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร เนี่ยฮะกองต้ายาวไปถึงตรงนี้เลย สวยไหม หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรทุกคนนี้เราหาเสิร์ชจากอีกเรามีสองช่องไง ช่องที่ถ่ายอยู่นี่เป็นช่องหลักแต่ไม่มี Wi-Fi นะฮะ แต่อีกช่องหนึ่งมี Wi-Fi ในตัวอยู่แล้วฮะ นี่จ้า เห็นไหมฮะมีจักรยานจากรีสอร์ทที่ลำปางเก้านี่คุ้มเลยทุกคน ปั่นจักรยานแต่ต้องลุ้นหน่อยถ้ายางแบนนี่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนทิพวรรณ
ถนนทิพวรรณนี่มันอยู่ตรงท่อนนู้นด้วยทำไมทะลุมาถึงนี่ได้อย่างงงมาก นี่เหรอเนี่ยถนนทิพวรรณป้ายไม่ตรงไปนะ นี่ธนาคารกรุงเทพเห็นดอก อุ้ยน่าอยู่มากเลยบรรยากาศดีๆเป็นเรือนไม้ไทยโบราณ
หมายของคุณอยู่ทางซ้าย
อยู่ทางซ้ายเหรือฮะเจอแล้วนี่ไงนี่ไงได้เจอแล้วเจอแล้วนี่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 ทุกคนจ้าฉันเจอแล้ว ขึ้นไปก็เจอธนาคารกรุงเทพศพตุ๋ยเหรอฮะ ลำปางสวัสดีจ้า โอ้ยกว่าจะหาเจอนะร้านแบบว่าน่ารักมากเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เอารถโรงแรมรีสอร์ทที่ลำปางเก้ามา ปั่นหามาตลอดทางเลยเจอแล้วทุกคนจ้า เนี่ย บรรยากาศตลาดกองต้า สดๆร้อนๆเลยค่ะ นี่จ้าทุกคนเราเจอจนได้ค่ะ เห็นไหมตามรอยมาตื่นเต้นไหม สวยงามทุกคนนี่ อยู่ตรงนี้เองเนี่ยถ้าขึ้นไปก็เป็นธนาคารกรุงเทพสาขาลำปางทุกคนตรงนี้จำให้แม่นหรือมาอ้อมถนนตลาดกองต้าตลาดเก่าหาไม่ยากหรอกฮะ แต่เราก็มาแบบเส้นทางที่แบบ ได้ถ่ายศาลหลักเมืองแล้วก็ตลาดสดแล้วก็วัดนะฮะวัดบุญญาวาสก็ไม่ไกลนะฮะ มานั่งกัน เนี่ยร้านน่ารักมากเลย เปิดตั้งแต่สิบโมงเหรอฮะ สิบโมงถึงกี่ทุ่มนะ จันทร์ถึงศุกร์ จ้ะ โอเคประมาณทุ่มครึ่งครึ่งร้านน่ารักมาก แล้วตอนช่วงเสาร์อาทิตย์อะลูก ก็ปกติ เวลากลางคืนตลาดตลาดกองต้าเขาจะกลางคืนแล้วหนูปิดทุ่มหนึ่งด้วยเหรอ
ค่ะซอยเงียบค่ะ
อ่า
มีซอยกลาง
อ๋อจะเป็นซอยกลางตรงนู้นจะเป็นตลาดกองต้าที่หนักๆหน่อยตรงนี้เขาจะแบบ เป็น บรรยากาศนี่ฮะจะมีไรเดอร์เข้าตลอดนะฮะบรรยากาศดีเนาะ ตึกสวยนะดูสิเป็นเรือนปั้นหยาหลังคาไทยทุกคน ถ้าเกิดเรามาทางธนาคารกรุงเทพเราลงมาเลยนิดเดียวเองเนาะอืม นี่จ้าทุกคน หา หาไม่ยาก นี่ในใน Google หาได้เมนูก็น่ารักลงเยอะเลยทุกคนโปรโมท อืม รูปภาพ นี่ฮะรูปภาพ ที่แถวนี้ฮักลำปางอยู่ใกล้ๆมาดูซิเส้นทางกี่เมตร อุ้ยร้อยเจ็ดสิบเมตรเองเหรอ ว้ายใกล้มากเลยทุกคน ใกล้โรงแรมฮักโฮสเทล โรงแรมฮักโฮเทลร้อยเจ็ดสิบเมตรเองทุกคนจาก จาก โอบังย่างเกาหลีเออโอบังไก่เผ็ดเกาหลีทอดไก่ทอดเกาหลีนะทุกคนโอ้ยใกล้มาก ใกล้ศาลหลักเมืองใกล้ฮักโฮเทลทุกคนจ๋ากินปั๊บ ตรงนี้เดินลงกงต้าได้เลยแล้วก็ไปสะพานรัศดาก็สวยเดินเข้าที่พักฮักโฮเทลตรงนี้ก็ได้นะทุกคนถ้าเกิดใครที่อยากที่จะเปลี่ยนบรรยากาศจากรีสอร์ทที่ลำปางเก้าเนาะบรรยากาศดีมาก โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะ บอกต่อสิ่งดีๆให้กันทุกคนจ๋า